ปิดเที่ยงคืน โอนได้ไหมกสิกรโอนได้ หาไม่รู้ เดี๋ยวค่อยโอนให้
นั่นในเครื่องเปล่า
เอาแล้วไงคุณหายแล้วคุณพ่อขอรหัสเลย
คนใส่รองเท้าเยอะแยะ
ปกติเขากลับกันตี 1:30อะไร
อันนี้อัดยังครับดูให้หน่อย
อ่านแล้วพี่อ่านแล้ว
อันนี้มิซูโน่เบอร์อะไร
เบอร์4น่าจะ6ครับ
หาซื้อที่ไหน หา45ไม่ได้เลย
แบต ตรงแซนเฮาส์รู้จักไหมครับ
อ๋อแบตจ๋า
ใช่ผมไปซื้อตรงนั้นครับ เหมือนยังมีอยู่นะ ที่ผมไปดูล่าสุด
มึงจะกลับไปมิซูโน่อีกแล้วเหรอไม่เข็ดเหรอคู่ที่แล้วอ่ะ
ไม่ใช่ใส่
ไม่
แล้วคู่ที่แล้วอะไรที่ไปซื้อที่แฟชั่น
อันนั้น
เบสิก
อ๋อแฟชั่นแนะนำอย่าไปซื้อครับ แฟชั่นมันของเก่าแล้วก็
เนี่ยไอ้ติดเอามาใช้กี่วันนะกี่รอบนะ
3 เดือน
เออพื้นหลุดเลย
ไม่ไปซื้อพวกตาม
ตามร้านแบดดีกว่ามัน
รองเท้าแบต มันอันนี้บ้าน
turnover ดีกว่า
อยู่แถวไหนครับ
อยู่อินนะครับอินฟินิตี้อ่ะ
ตรงเนี้ย
อ๋อมันจะมีหมู่บ้านปัญญาครับรู้จักไหมครับพอดีว่ามันมีร้านแบตเปิดใหม่น่าจะมีรองเท้าไซส์นี้ไซส์
มีตรงนั้นด้วยเหรอ
มีครับมีรู้จักแยกลำกะโหลกไหมครับ พอแยกลำกะโหลกแล้วแยกลำกะโหลกมันจะมีเป็นทางแฟชั่นตรงที่จะไปถึงสนามกอล์ฟอะครับ
อ่าเป็นสนามกอล์ฟลูกระนาดเยอะ
อ่า อันนี้ แยกลำกะโหลกใช่ไหมครับขับตรงมา มันจะมีตึกแถวอยู่ซ้าย ตรงตึกแถวซ้ายนะ มีร้านแบตมาเปิดใหม่เลย
ๆไอ้ ไอ้เลยห้าแยกหกแยกมั่วๆอะไรนะมันใช่ไหมแยก
ใช่
ก็
ลำกะโหลก
ใช่
ห้าแยกอ่า
ก็คือ สมมติมาจากพระยาสุเรน
อ่าไม่อยาก
พอถึงแยกลำกะโหลกก็เลี้ยวขวาเพื่อจะตรงไปเพื่อไป แฟชั่น ก็ตรงไปแล้วก็จะมีตึกซ้ายมือครับ จะเป็นตึกแถวอยู่ก่อนถึงร้านก๋วยเตี๋ยวมะนาว
อ่า
จุดสังเกตคือเป็นตึกแถวก่อนถึงก๋วยเตี๋ยวมะนาว
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ใช้อะไรอยู่ครับ รุ่น
ใช้ไอเนี่ยแต่ว่าเป็น
อีคลิป
เจน Z3
รุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหน้าแคบหมดเลยนะครับ
อันนี้หน้ากว้างอันนี้เป็นอีคลิปตัวหน้าวาย
ซื้อทัน
หมดแล้วมาก
ผมจองทิ้งเอาไว้ตอนที่เขาเปิด pre-order ครับแล้วรอของ2 อาทิตย์
แต่ของกูที่ใส่มันหน้าปกติไง
แล้วราคาก็สูงนะ
ก็บีบอยู่
ลาดพร้าวอะไรนะลาดพร้าวสปอร์ตนะ
อันนั้นน่ะหน้าแคบได้แต่เนี้ยหน้ากว้างมาถึงเท้า
ใช่ใช่ ตอนแรกของผมมาเข้าใจว่าผมมาหน้ากว้างผมก็เลยไปซื้อหน้ากว้างมาใส่พอนี้เวลาเล่นก็ปึ๊บแป๊ะแป๊ะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างเงี้ยเลย
โอ้ยอย่างเงี้ยใส่ดูเนี่ย สวยสวยทั้งนั้นเลยครับผมบอกเลย
แต่ว่าทำอะไรไม่ได้ราคาแพงก็ต้องใช้ไปก่อน
ขายยัง
มันไปซื้อมาก่อนแล้วไปซื้อมันไม่ไปซื้อไม่นั่นเลยไง
ไม่ก็ขอครึ่งราคา
ผมขึ้นราคาแล้วเจ็บหนักนะ ต้องไปเอามาตอนสี่
ไม่เราเอาคุ้มเขาไม่คุ้ม
เออ ไปเอามาตอน4,900อ่ะ
โอ้เดี๋ยว ไปมิซูโน่ดีกว่าเขาว่า
ซูโน่มันดีกว่าใช่ไหม
แต่มิซูโน่ก็ต้องเล่น
มันหน้ากว้างอะ
เล่นซีรีส์สูงๆนะครับ
ก็เนี่ยตอนนี้หาไอ้นีโอ3
อ๋อเอออันนั้นก็แพงสุดละ ตัวใหม่ล่าสุดเลย
แต่หาไซส์ไม่ได้เลยว่าจะสั่งไอ้ที่อะไรนะของที่เขา import
Import
ที่เขารับซื้อหิ้วจากญี่ปุ่น
อ๋อ ระวังด้วยนะครับ
หรือไม่ถ้ามึงรอได้ถ้ามึงไม่รีบใช้ก็เดี๋ยวเดือนหน้ากูไปญี่ปุ่นก็ซื้อที่เขามา
เออเนี่ย ฝั่งเนี้ยชัวร์กว่า
ได้ได้หมดอ่ะชิลอยู่แล้ว
เพราะว่าไอ้พวก import กูไม่ชัวร์ไงแบบมันแบบมันรับเยอะอะแล้วบางทีแบบแม่งเทรดแบบ10ไลค์20ไลค์อะมัน น่ากลัว นั่งเหมือนกันแต่ว่า
บางทีไปร้านก็ร้านแบบร้านปลอม
อืม
จัดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่รู้ไงว่าแบบ
อืม
ไม่แต่ดู rate ญี่ปุ่นนี้น่าจะ3,900
ถูกถูกกว่า
ใช่
ก็เดี๋ยวนั่นน่ะเตือนกูอีกทีหรือว่าถ้ากูนึกออกเดี๋ยวกูเตือน
โอเคได้
ช่วงกูไป3 พฤษภา
ต้นเดือน
ได้จริงๆแบตจ๋าก็มีนะ
เออ
แต่ผมไม่รู้ว่ามีไซส์นี้ ลองทักเข้าไปใน
ลองดูใน Shopee อ่ะไม่มีแล้ว
อันอ๋อ Shopee ในแบตจ๋าเหรอ
ใช่ใช่
ลองดูถ้ายังหาไม่ได้ก็
แล้วก็มีมิสเตอร์สปอร์ต MC สปอร์ต
มิสเตอร์ซี
มิสเตอร์ซีครับ อันนั้นก็รับเข้ามา
หรือไม่มีอีกร้านหนึ่งที่เหลือของเหลือเยอะแน่ๆแมมมอส
เออ
ไม่กูไม่ไปเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยไม่รู้จักแมมมอสเหรอ
ไม่รู้จักครับ
อ๋อดีแล้วถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวง
สักครั้งในชีวิตลองไปดู
ที่ไหนครับอยู่ที่ไหน
อ่าเลยห้าแยกวัชรพลมาหน่อยเออแต่ว่ามันติดรามอินทรา34
รามอินทรา 34ป่ะ
แยก 1
อ๋อเส้นที่จะไปลาดปลาเค้าใช่ไหมครับ หรือว่าเส้นมา
ยัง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 
ยังไม่ถึง
ยัง
อยู่คนละฝั่งมันอยู่ฝั่งตรงข้าม
ของตรงข้าม
ฟู้ดแลนด์ฟู้ดแลนด์ขึ้นรามอินทรา
อ๋อ อ่า
เออใช่
ทะลุหลังฟู้ดแลนด์เข้ามา แล้วจะซอยไว้แถวนั้นแหละ
อ๋อ ทำไม
ของเหลือเยอะทุกอย่างไม่ว่าจะแบบราคาเบอร์เทค9,000ที่เขาพลิกโลกหากันอ่ะ
ทำไม
ตอนนี้มันเหลือเป็น20ไม้เลย
ของปลอมเหรอ
ไม่ใช่
ใช่
เจ้าของป่านี้เลย
อ๋อ
ทั้งผัวทั้งเมียเลย
มันขายไม่ค่อยออก
ร้านอื่นที่แบบหาของไม่ได้ pre-order ยังต้องรอแบบลูกค้าประจำก็ต้อง pre-order อย่างเงี้ยร้านนี้แม่งเดิน walk in ไปได้เลย
อ่า <laughs> นี่ก็เอาดิคุ้ม บาทไม่ดีแค่ของนะ
ก็แล้วแต่แลกกัน
เออแล้วแต่ถ้าบางคนก็คิดว่าเออถือว่าซื้อแค่ซื้อจบก็โอเคอ่า
เออแลกกันแลกกัน ซื้อเออ เขาด่าเขาแบบเขาอย่างไง
เขาไม่ได้ด่าเขาแบบพูดกวนตีน
แต่ลองนู่นลองนี่ไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ลองไม่ได้ใช่
ว่า
เวลาถามแบบว่าเปรียบเทียบว่าแบบเออครั้งที่แล้วซื้อแอคคอร์100ซื้อแอคคอร์100มา ถามว่าต่างกับ88D Gen 2ยังไงครับมันสเปคมันเหมือนกันเนี่ยมันตีต่างกันบ้างเขาบอกว่า ต้องลองดูอะครับ กูต้องหาความต่างตรงนี้ถ้ากูลองดูกูก็ซื้อไปแล้วกูไม่ถามหรอกอะไรเงี้ย ก็มีประมาณนี้เหมือนกันครับประมาณนั้นก็แล้วแต่ว่าใครแบบเออถ้าไม่บางคนเขาไม่สนใจก็ซื้อ
มาซื้อ
ใช่
แบบบางคนเขาศึกษามาแล้วเขาจะมาซื้อเลย
ใช่ ใช่ แบบคือเวลาเราซื้อไม้เราก็ศึกษาเนาะแต่ว่าบางทีอะเราอยากได้ความเห็นของคนที่เขาอยู่ร้านแล้วเขาลองทุกไม้อะ
อ๋อ
เออแล้วเขามีประสบการณ์การตีมากกว่าเราอะไรเงี้ยเออแบบเราก็อยากถามไง เออ
แต่หายากครับเพราะว่าร้านส่วนใหญ่มันแบบมันจ้างลูกน้องมา ลูกน้องบางทีก็เป็น
มีเท่าที่เคยเจอนะมีลาดพร้าวสปอร์มีมีนาแบดมินตันตอบได้
ไม่ได้ตี
แต่มีนาต้องรอพี่ผู้ชายอยู่
แล้วแต่อย่าง มีผู้ชาย ที่สอนด้วยแล้วก็ที่เขาชอบขึ้นเองอ่ะคนนั้นอ่ะที่เขาตีเองเลย
อ่านั่นแหละอย่างนั้นอะเขาจะช่วยเราได้
อืม นี่มาสนุกจริงก็จบ
ใช่ใช่ครับแต่โด่ง วันนี้ตอนแรกโด่งนัดกับพี่ตึกว่าจะมาโด่งมันบิดมันเบี้ยว
เบี้ยว แฟนไม่ค่อยมาเลย
เฮ้ยต่อไปนี้ห้ามสะดุดนะแฟนไปต่างจังหวัดนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยหรือว่าอะไรกิ๊กเหรอ
เออ นั่นน่ะสิ ผมโทรไปถามมันก็แบบไม่รับโทรศัพท์ผมเนี่ยเออ
เฮ้ยแน่นอนแน่นอน
มันก็ต้องสงสัยอะเนี่ย
เออแน่นอนอยู่แล้วเลย แซวหน่อยแซวเลยแซวเลย
<laughs> มันไม่เหมือนกันเลย แต่ยูโอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับไม่ต้องไหว้ก็ได้น่าจะรุ่นเดียวกันมั้ง
ไม่ผมรุ่นน้องพี่โด่งเขาเป็นพี่
อ๋อเหรอ
ผมเกิด39
อ๋อโอเคโอเคแก่ก็แก่วะ ยอมก็ได้
ให้เขาลบครับถ้าไม่เคารพแล้ว
ไม่เป็นไรครับพี่ ผมไม่ตีไม่ตี อย่าตบก็พอ เดี๋ยวมึน เจอกันครับสวัสดีครับ
เจอครับเจอครับ
พี่ต่อสวัสดีครับพี่
แก๊งนี้คือถอดหมดแล้ว
ใช่ครับพี่ หมดเป็นชั่วโมงแล้วครับพี่